สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ โอ้ย ดูดูวิ่งวิ่งวิ่งกันละ ลุยนาข้าวกันแล้ว หมาวิ่งลุยข้าวเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย ทาโร่ก็บอกว่า เอ้ยเย่เย่เย่ทาโร่ก็ดึงตินดึงกินต้นข้าวเหมือนกันนะคะเนี่ย หมาก็วิ่งไปหยอกกันในนาข้าว น้องดีวายไปเดินเล่นมานะคะ พี่ทาโร่ก็จะเดินเล่นกินหญ้าตามทางนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ทาโร่จะเดินไปไหนเนาะ เดินไปเดินมา เดิน เดินแบบ ไม่ไม่กลัวเลย เออเดินไปหาน้องดีกว่า พี่โล พี่โลน้องวายกลัว มีแอบไปหยอกน้องด้วยนะคะพี่ทาโร่ น้องวายกลัวพี่โล
ไปเล่นดินทรายนะญาเลยไปไปไป
ไปเล่นดินทรายอยู่
มันไม่
ไม่ไม่
เออ
รองเท้าก็ไม่ใส่
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวพี่โลอันนั้นนะ
เดี๋ยวไป
ไปเล่นดินทรายกับปัญญาเร็ว
ไปเล่นไปเล่นดินทรายก็เร็ว เดี๋ยวพาไปซื้อรองเท้า
ทำไม
แล้วเดินตามพี่โลทำไม แดดร้อน หันซ้ายหันขวาพี่โลไม่หลบรถเลยอ่ะ น้องอายหลบรถด้วย
ตามหลัง
ครับ น้องอายบอกว่าเดินตามหลังนะคะ เดินหลัง บรรยากาศที่บ้านพี่ทาโร่นะคะน้องทุ่งนา เขียวๆสวยๆเลยนะคะ
น้องหมา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่
ดูไล่มาว่ะ
อ่าแปดโมงเช้านะคะ
น้ำท่วม
แปดโมงยี่สิบนะคะ ตอนนี้ แปดโมงยี่สิบนี้แดดออกจ้าแล้วนะคะ กินยานะคะยาขึ้นเขียวเลย อย่าไปหลอยดำนาเขาเด้อพี่ทาโร่ พาเดินเล่นนะคะ แล้วก็กินหญ้าตามทาง เมื่อกี้น้องอาบน้ำนะคะ ยังมี น้ำติดหนวดอยู่เลย อ้ำ อาบน้ำนะคะ อาบน้ำสายยางนะคะ แล้วก็จะพาเดินเล่นตามซอยในบ้านพี่ทาโร่นะคะ เดินกินหญ้าตามทางนะคะ หญ้าขึ้นเขียวเลยนะคะ ขึ้นสูงด้วย ฝนดีนะคะ
น้ำท่วม
ตรงนี้ก็จะมีซอยนี้ก็มีแต่พี่ทาโร่นะคะ เดินกิน แต่ทาโร่เลย <laughs> พอทาโร่ไม่ได้ออกมาก็คือแบบโอ้หญ้าขึ้นนะคะหญ้าขึ้นสวยเลย
หมูน้ำท่วม อืมมันสกปรก
อร่อยไหมครับผม โอ้จับแค่นี้ถึงกับหั่นเลย อันนี้มีไฟหรือเปล่า
อันนี้นาใครครับนาใคร
นานาโนวาย
อยู่นาน้องว่าย
งพี่ทาโร่หาหญ้ากินแล้วนะคะ
ยังเจ็บนิดหน่อย
หาหญ้าทานแล้ว อร่อยไหมครับดูเขียวดูปากน้อง <laughs> ปากพี่ทาโร่สิ จับแก้มด้วยนะคะ
หา
แก้มใหญ่ หมันเขี้ยวจังเลย
โอ้ หายมาหลบรถหลบรถรถมาแล้ว
มาดูจาก
หลบรถอ่ะ
ภาพไกลๆนะคะพี่ทาโร่
ไหนหลบตรงไหนหลบหลบรถอ่ะ
ยืนทานหญ้านะคะนี่
ไหนหลบตรงไหน หลบอะไรตรงนี้
วันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะคะคุณพ่อแม่จ๋า ยังดีที่แบบว่าเราตัดหญ้าไว้แต่เช้านะคะ ถ้าไปตัดสายๆคิดว่าแปดโมงนี้แบบออกไปตัดนี่โอ้โหแดดร้อนมาก ดีไปตัดตั้งแต่หกโมงนะคะ ไปตัดแต่เช้านะคะแดดก็จะไม่ร้อนนะคะ ถ้าไปตัดสายๆนี่ร้อน ตัดหญ้าต้นๆนะพี่ทาโร่นะคะ
นะ
ฝั่งนู้นก็มีอีกสองเชือกนะคะ
ไหนตาที่อยู่ไหน
นู่นสองเชือกอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็อีกหนึ่งเชือกนะคะ
นู่นตาที่อยู่สวนเขานู่น
ดอกแก้ว สีหมอกตามมาทำไมเนี่ยสีหมอกก็มาด้วยนะคะ เดี๋ยวพาพี่ทาโร่เดินเล่นนะคะแล้วก็จะ ทำกับข้าวกินกันนะคะเมนู ช่วงเช้าอะไรดีเนาะ วันนี้ลูกควานก็เปลี่ยนมาเป็นแบบบันทึกวิดีโอนะคะ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเหมือนไม่ค่อยดีนะคะก็อยากจะ ให้แม่ๆทุกท่านนะคะได้
เจ้าหมอ
รับชมนะคะ พี่ทาโร่ออกเดินเล่นนะคะก็จะเป็นประจำเลยนะคะที่แบบว่าเดินมาทางสายนี้นะคะถ้าไม่ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางนู้นนะคะเดินเล่น ทุกเช้านะคะ พาออกเดินออกกำลังกายอาบน้ำทุกเช้านะคะ
โอ้โยนพิโลทำไม
กิจกรรมประจำวันของพี่ทาโร่นะคะ ได้เดินเล่นกินหญ้าตามทางนะคะออกกำลังกายทุกวัน น้องรีวายก็ออกกำลังกายทุกวันนะคะเนี่ย
เอาดีครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับยังไงโอ้เล่นดินทรายตั้งแต่เช้าให้แต่พ่อแม่ออกจากบ้านนี่ทาน้องรีวายคือออกมานอนเล่นกองทรายเลยนะคะ
ยังตูตูตู
ให้แต่พ่อแม่ออกไปตัดหญ้ากันน้องรีวายก็มานอนเล่นกองทรายเลย ผักบุ้งสวยจังเลยเนาะค่ะคิดเมนูออกแล้วผัดผักบุ้ง <laughs> ผัดผักบุ้งกับไข่เจียวนะคะ น้องรีวาย ไหนเกี่ยวย่างพี่ทาโร่ยังครับ ใส่เสื้อ อันนี้คือไม่ใช่เสื้อใครที่ไหนนะคะเสื้อลูกควาน สู่รุ่นต่อรุ่นเลย โอ้โยนไหน
มามาโอ้ยหมอก
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุ่งนาเขียวๆนะคะ ดูแล้วก็สบายตานะคะ ลูกควานชอบแบบว่าทุ่งนาเขียวๆแบบนี้นะคะ ดูแล้วสบายตา
อืม
แล้วก็สดชื่นดีนะคะ ถ้าอากาศไม่ร้อน โอ้ น้องรีไว
มามามา
กินหญ้านะคะพี่ทาโร่ โอ้เสียงดังไหนพี่ทาโร่ลองทำเสียงออกจากปากสิทำยังไง
เสียงอะไรเร็ว
ขอเสียงออกจากปากหน่อยครับ
ไหนเสียง ไหน เสียงหน่อย
ใส่หัว
เสียงหน่อย เสียง เสียงเสียงนี่
เอ๋อันนั้นออกงวงครับ
เสียง
เสียงไม่ออกนะคะเพราะทาโร่จะชอบเสียงออกจมูก
โอ้โห
เสียงออกจากงวงนะคะ
โอ้
ถ้าออกจากปากนี่คือแบบขี้อ้อนแล้วนะคะ เล่น ว่าพ่อขวัญจะชอบแบบ
ใคร
ทำเสียงใส่นะคะ น้องก็จะเล่นด้วยนะคะ จะเล่นทำเสียงออกจากปาก เอ๊ะ เสียงเหมือนเด็กเลยนะคะพี่ทาโร่ เวลาเขาทำเสียงออกจากปากเป็นแบบขี้อ้อนนะคะ อืมเหมือนเคี้ยวจังเลยนี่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 มันเคี้ยวไหมเนี่ย
โอ้ตายูไหนตายูอยู่ไหน โอ้ตายูอยู่นู่น
มีเหนียงด้วย เป็นอาเซียแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะว่านมโต อ้วนกินเยอะแล้วก็นมโตเป็นอาเซียแล้ว อาเซียทาโร่ เป็นอาเซียทาโร่แล้วนะคะ เพราะอ้วนมากแล้วก็ นมยาน <laughs> ด้วยความที่แบบว่าเขาอ้วนแล้วเขากินเยอะนมเขาก็เลยยานนะคะ ก็เลยเรียกว่าอาเซียทาโร่ <laughs> อาเซียทาโร่ใช่ไหมครับพี่ทาโร่พี่ทาโร่ถูกใจกับฉายานี้ไหมครับ ใจครับผม <laughs> อ๋อน้องรีวายบอกว่าอภิโรดื้อนะคะ อาเซียทาโร่เนี่ย ดูที่นมน้องนะคะนมใหญ่มาก
อะไร
นมใหญ่มากเลย
ครับ
เขาอ้วนเนาะค่ะ
อะไรจับไหม
แล้วเขากินเยอะนะคะ
นี่พ่อจับดิพ่อดึงดึงดึงพี่โล
แล้วนมก็เลยยาน ก็เลยเรียกกันว่าอาเซียทาโร่
ดึงดิเร็ว
<laughs> อาเซียทาโร่เหรอเนี่ย มันเคี้ยวจังเลย
เป็นไรครับ โอ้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 เป็นไรครับ
พาแม่ๆได้มาใกล้ชิดพี่ทาโร่เลยนะคะมีสร้อยคอด้วยนะคะ
อืมโอ้โอ้
เนี่ย กะกะสร้อยคอพี่ทาโร่
นี่พี่โลกินหญ้า
มีกะที่ใบหูนะคะ ที่หูที่ขมับ อันนี้ก็เหมือนยังมีซึมซึมคราบตกมันนะคะ มีกระที่หน้านะคะ ที่งวง
น่ะน่ะ มาเดินไปหาหญ้าไป
ขัดขัดเขาจะลามไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งขัดก็ยิ่งจะลาม แต่ลูกควานว่าสวยนะคะลูกควาน ชอบแบบนี้นะคะ ชอบแบบมีกระ สวยนะคะนี่ดูพี่ทาโร่
มา มา
ผมก็กินหญ้าอร่อยมากเลยครับผม ไม่เดินไปไหนเลยนะคะ ถ้าหญ้าตรงนี้ไม่หมด ดูทาโร่กินจนเห็นโพนดินแล้วนะคะนี่ ดึงถอนหญ้ากินนะคะ แล้วก็พาทาโร่ออกเดินเล่นนะคะ ยืนกินแบบนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ น้องรีวายไปแล้ว ไม่ห่าง ไม่ห่างจากบ้านน้องนะคะ เป็นซอย ซอยในบ้านน้อง ถ้าเขาไม่ไปกินฝั่งทางนู้นนะคะ เขาก็จะมากินซอยนี้นะคะ แต่ถ้าซอยนี้ อ่า ฝนตกแล้วถนนแฉะเขาไม่มานะคะ เหมือนแบบเขาก็ไม่ชอบอะไรแฉะๆเหมือนกันนะคะ ก็จะไปกินฝั่งทางนู้นนะคะ ข้างบนนู้น แต่วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ เมื่อวานฝนไม่ตกนะคะ ก็มากินได้นะคะ ไม่แฉะ ฟาดยาครับผม อ้ามมับเขาให้แบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ทาโร่นะคะ เดินยืนกินทานหญ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปน้องนะคะ วันนี้ลูกควานก็บันทึกคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไลฟ์แล้วเมื่อกี้ไลฟ์ตัดนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นบันทึกคลิปวิดีโอนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปน้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้น้องทาโร่ด้วยนะคะ พี่โรก็บอกว่าผมขอตัวก่อนนะคะผม บ๊ายบายนะคะแม่ๆค่ะ อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ อากาศร้อนแต่เช้าเลยหาอะไรเย็นๆดื่มสดชื่นนะคะ บ๊ายบายค่ะ รถมาครับพี่โร พี่โรถอยหลบรถหน่อย รถจะชนก้นเอาพ่อควานไม่อยู่นะคะเนี่ย <laughs> ทาโร่มานี่เร็ว โลไม่หลบรถเลยค่ะ เอาหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว หลบมาแล้วนะคะ ผมความรู้สึกช้าครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ <laughs> ไปแล้ว ทาโร่บอกว่าโอ้ยังคิดค่าผ่านทางไม่ได้เลยรถไปก่อนนะคะ พี่โรบอกว่าไปก่อนนะคะโอ้ยิ้ม <laughs> แกล้งเขาเหรอ แกล้งไม่ได้ยินเหรอพี่โรยิ้มใหญ่เลย แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะคะ นี่ แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเสียงรถ พี่ทาโร่ขอตัวก่อนนะคะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ กินหญ้าต่อนะคะ ไปแล้วนะคะ